ปีนี้ก็เป็นปีที่ 29 นะคะ ก็ ปกติในทุกๆปีก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พี่พึ่งอยู่แล้ว นี่ก็คือมาแต่งหน้ามาปัดความสะอาด แล้วก็มา ดูแลเนี่ยองค์จะเปลี่ยนปีละ2ครั้ง ก็คือปีใหม่ แล้วก็ปีใหม่ก็คือเป็นช่วงปีใหม่กันหรือไม่ก็วันวาเลนไทน์ที่ 13 นี่ก็ เราที่วัดทับกระดานนี้ก็จะมีเลี้ยงเพลเลี้ยงพระเพลปกติ แล้วก็ที่กำแพงเพชรก็มีเลี้ยงพระเพลเพราะว่าที่บ้านก็มีหุ่นของพี่พึ่งอยู่ แล้วก็อีกที่หนึ่งของที่วัดภาษีก็คือน้องเพชรกับพี่ปุ้มเขาก็เลี้ยงพระเพลที่นั่นเหมือนกัน น้องเพชรไม่น่าจะมาที่นี่เพราะว่าวันที่ 13 เนี่ยน้องเพชร
ติดอยู่
ติดอยู่ที่นู่นที่วัดภาษีค่ะ
แล้วจะมีไลฟ์สด
จะมีไลฟ์สดไหม <laughs> กลัวดราม่าเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ห้ามคนที่รักพี่พึ่งได้เลย อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็มีโควิดเหมือนกัน แต่ว่าแฟนเพลงของพี่พึ่งก็มาเยอะ คือในช่วงนี้ต้องบอกว่าที่วัดทับกระดานเนี่ยคนก็มาเยอะเหมือนกัน แต่ว่า เผอิญที่นี่มันเป็นวัดที่แบบมันโล่ง มันก็เลยอาจจะปลอดภัยมากกว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันที่ 13 เชื่อได้เลยว่า ต้องมีแฟนเพลงพี่พึ่งมาเยอะแน่นอน ในเดือนของเขาเนี่ยเชื่อได้เลยพี่พึ่งไม่ยอมแน่นอน เขาต้องแบบโควิดก็เอาไม่อยู่ค่ะ
แล้วปีนี้เป็นปีที่ครบรอบอายุ60 ปี
ถ้าวันที่ 4 สิงหาถึงจะครบ 60 ปี แต่ถ้าตอนนี้ก็คือ 59 ไปปลาย
59
เอ้ยกลาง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 
ก็5960ได้
<laughs> แล้วแต่
ก็ยังมีการ ได้ห้า โอเคครับ
ในหนึ่งและสี่
สาม โชว์ด้วยพี่โชว์ด้วย
ใบ
จะเรียกอะไรครับป้า
แปด อันนี้เลขอะไร
เลขหนึ่งครับ
อะไรสี่
สี่ครับ อะไรครับโชว์ด้วยพี่
ไหว้พระใช้ธูป3ดอกใช้ทอง5แผ่นดอกไม้1กำ351ไหว้พระทุกท่านนะจ๊ะ